มาเด้อพี่น้องกินลาบแซ่บๆนำกัน
กับข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวลืมผัว
กับข้าวเหนียวลืมผัว มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยลาบกระมังใหญ่
ใส่ เขาหลายๆใส่แต่เขา
มันก็มันก็นิ่ง
ๆหืม
มันบอกกระลาบเขา
โอ้
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บค่ะแซ่บเชิญรับประทานค่ะกินข้าวน้ำกันนะครับพี่น้องแซ่บค่ะแซ่บ
อืม มีลาบ
กินข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวลืมผัวก็อร่อยแซ่บก็ผัวทำก็ผัวทำ ผัวเป็นคนลาบ
ไข่นึ่งข้าวเหนียว
ที่ฉันเองค่ะนึ่งข้าวเหนียวผัวเป็นคนลาบค่ะแซ่บ
นี่มีผักนะครับนี่นี่นี่
เป็นแซ่บค่ะมาเด้อใครผู้ใหญ่จะกินก็มาเด้อแซ่บแซ่บ มีหมาหนึ่งตัวกินตับจ้า